กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่าน มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าเนาะซึ่งก็ เมื่อวานนี่ฝนตกริน ฝนตกรินติดต่อกันสองวันเนาะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้ไปทางไสมาไสก็บ่ค่อยได้ไปเนาะ มื้อนี้บ่าวพรก็เลยมีโอกาสเนาะ โอกาสก็ สิซื้อข้าวสารแล้วก็พวกอ่า มาม่าพวกปลากระป๋องไปให้อันยายใบหรือว่ายายวัยแปดสิบห้าปีหั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง ส่วนประตูยังบ่ทันเข้าเด้อพ่อแม่พี่น้องบานประตูเนาะเพราะว่า ตอนนี้หาคนมาเข้าก็บ่มีเนาะ จั่งใดจั่งใดบ่าวพรก็สิพยายามหามันได้เนาะ ยากในการสัญจรไปสัญจรมาเนาะ เพราะว่า เส้นทางนี่แหละเวลาฝนตกรินก็ยาก ตอนนี้มาฮอดเรือนของเพิ่นแต่บ่เห็นเพิ่นอยู่เรือน เพิ่นไปไสน้อ มามื้อนั้นก็บ่เห็นเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เห็น เงิกบันไดไว้ ภาษาลาวเอิ้นว่าเงิกเงิกก็คือแบบว่า อ่า เงิกบันไดไว้นะพี่น้อง งงบ่เงิกบันได ถ้าว่าก่ายก่ายก็คือเอามาก่ายขึ้นนะ พ่อแม่บางคนก็ บ่เข้าใจเนาะอีหยังคือเงิก เงิกก็คือว่าบ่ก่ายขึ้นเงิกไว้นี่เนาะ เงิกไว้ นี่พ่อแม่พี่น้องเวลายามฝนแบบนี้แหละเฮือนเพิ่น มันสิเปื้อนแบบซี้เนาะ แต่ก็ถ้าฝนตกแรงนี่ก็ บ่อนดังไฟเพิ่นก็ เปียกเบิด บ่เห็นเพิ่นเนาะ จักเพิ่นไปไส ข้างเทิงอะยังรั่วอยู่เพราะว่าอั่น ได้ไปตามคนที่เฮ็ดนะ ยังบ่ทันแล้วดำนาเนาะ หรือว่าเขาอยากได้เงินบ่เขาจั่งบ่มา เพราะว่าเขาเฮ็ดแล้วแล้วถ้าเอามาให้ให้เขาเฮ็ดเขาอยากได้เงินแหละเนาะ บางทีเพิ่นก็เอาน้ำอันนี้แหละไปใส่พี่น้อง แห้งแล้วยัง เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ บ่พ้อเพิ่นละ เดี๋ยวเราก็สิไปตามหาเพิ่น จักว่าเพิ่นเนาะนะพ่อแม่พี่น้องเขาเด้ จักว่าแม่นเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพรสิขี่รถตามไปก่อนเนาะเพิ่นมักย่างเข้าในบ้านดอก แม่นบ่ สบายดีไหมเฒ่า
เอาเขาจะว่า เขาคอย
ข้อยไปหาเจ้าคือบ่เฮือน
เขาคอยคือ
ฮะ
นั่งคุ้มกลของเขา เขากินนะ
ข้อยเอาข้าวมาให้เจ้านี่นะนี่
หืม
ว่าข้อยบ่เห็นอยู่เฮือน
เอ้าไอ้แข่งก็กลับคืนค่ะ
เจ้าจะไปเจ้าจะไปหาขอข้าวบ่
อืม
ข้อยเอามาให้เจ้าแล้วนี่เนาะ ข้อยหาเจ้าบ่เห็นเจ้าก็ย่างมานี่บ่
อืมหากำลังมันไปเมื่อจ้ะ
ไปไป ขึ้นไหมแม่เฒ่า ขึ้นรถขึ้นรถ มา
มาคนโกนั่นทางนั้นทางนั้น
เพิ่นว่าเพิ่นสิย่างลงอั่น ย่างเข้าในบ้านเนาะ
อืม ก็ นั่งเหนื่อย
เดี๋ยวแม่เฒ่า เจ้าคือบ่เอาเอาเสือก เอาเสือกผูกแล้วก็
พอสัตว์ขึ้นแก่ขึ้น
มันมันบ่สะดวกบ่
อืม อืม
เวลาคนขึ้นมันง่ายบ่
อืม
มามาข้อยสิอ่า
นักกันไงกัน
หนักก็แท้โอ้โต เพิ่นได้จักยอได้เนาะ
เกิน อันผมก็ ไป
สบายดี
อ่า
เจ้าสิไปไสน้อกินบางอย่างนี่
ว่าจะไปกลางบ้านเพื่อนลูก
ไปเฮ็ดหยังอะน่ะ
ไปเยี่ยมเขาเด้
ข้อยเอาข้าวสาร มาม่า อ่า แล้วก็ปลากระป๋องมาให้เด้อ
เจ้า
พอดีว่ามีอ่าพี่น้องทางอีสานเพิ่นฝากเงินมา
อืม
เดชชาพรชัยนี่แหละชื่อเพิ่นเนาะ
เจ้า
เพิ่นก็ช่วยเหลือเจ้าเนาะ
เจ้า
อ่า เพิ่นบอกว่า ให้เจ้าน่ะ เงินจำนวนหนึ่งแล้วก็ซื้อของของอยู่ของกินจำนวนหนึ่ง และก็ข้าวสารนี่ก็เป็นของคุณสุพจน์หรือสุพจน์นี่แหละ
เออ
อ่า เพิ่นก็ช่วยเหลือเจ้าห้าร้อยบาท แล้วข้อยก็เอาซื้อข้าวมาให้เจ้าเนาะ
เจ้า เจ้า
แม่เฒ่าได้ไปหาหมอแล้วบ่
ไม่หา ไม่หา
เงินเบิดแล้วบ่เอาให้บ่นะ
ยังเงินห้าสิบ
ยังเงินห้าสิบ
เออ
อืม
เบิดห้าสิบ คอยชักยาเด้
ซักยา
อืม
หมอ หมอมาบ่
หมอมาแล้วผู้อื่น มันจะเมื่อกับผู้หมอมา
อ๋อ หมอขี่รถแดงๆนั่นน่ะบ่
เจ้าเพิ่นว่าไป อยู่เจ้าว่าโอ้ย เพิ่นผู้มาช่วยเหลือแล้วว่ะ เออบุญเจ้าน้องแม่ว่ะ
เพิ่นมาเรื่อยๆบ่
มาเลย หมอชัยอ่ะ
ซื้อเพิ่นมอไซค์บ่
เจ้า
แม่เฒ่าอันส่วนประตูนี่ข้อยยังหาอันคนมาเข้าให้อยู่เด้อ
เจ้า
ยังบ่มีเพราะว่าฝนตก
อืม
ฝนตกแล้วผู้ใดก็บ่อยากมาเนาะ
อืม
เดี๋ยวมื้อใดมาข้อยสิ พยายามเร่งให้ให้เข้าไวๆเนาะ
เออ บ่มันแดดจะก่อนลูกอดเอา มันแดดจะก่อนมาเข้า แกล้งผลได้ ลวกป่า เพื่อนนั่น ทั้งในปีทั้งนอกกับปี นับ ใครบางก็ยังแบบวิน
เปียกเบิดบ่
<coughs> เต้บัด เตะมืด
อ๋อ
บ่อยู่บ่นอน ก็โยมไป กลางคืนก็ไอ้กลางเย็นก็ไอ หายามาหากินกว่ายาดีไอ
ยาข้อยเอาให้มื้อนั้นเบิดแล้วบ่
<coughs> กินอยู่บ่ไหว <coughs> ยากองน้อยยังชง เท่านั้นแหละ
เวลาจะนอนกลางคืนจะประตูบ่ห่มบ่จักอากาศหนาว
ห่วย ตูมได้ค่อย
โล่งบ่
ตูม
อ๋อ
เห็นฮ้อนก็บ่ตูมคนนอน โต
มื้อนี้กินข้าวกับหยังแม่เฒ่า
วันนี้บอกกินนี่มะเขือ
เมี่ยนมะเขือ
เจ้า
อะฮะ
<laughs>
แซ่บบ่
บ่แช่บ่กินแล้วลูกบ่มีของกิน
ข้อยว่าสิหาซื้อไข่ไก่ให้เจ้าอยู่บ่มีไข่ไก่ไข่ไก่ขาดตลาด
อืม
มีแต่ปองปลากับมาม่านี่นะ
อืม
แม่เฒ่า
ให้ดีไม่แห้งเด้อลูกเด้อกว้างก็ขวางก็ทำให้รู้จนต่อไปให้เป็นเจ้าเป็นนาย ให้เบิ่งให้แย่งนี่อันนี้ต่อไป และแม่นี่ทุกอย่างแท้ คำคำเจ็บใจได้คำกายใจยังมีลูกเด้อ สบายดีเด้อ ขอให้เฮงให้รวยเด้อล่ะเด้อลูกของไทยก็ให้ให้เลี้ยงให้เลี้ยงให้รวยเด้อลูกเด้อ ให้สบายดีเด้อลูกเด้อ ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อคำเจ็บก็ได้คำกายไม่มีเด้อลูกเด้อ
สาธุ
ท่านมุนี้ไอ้ข้าวโบแรกเด้อลูกเด้อ
เป็นใช่อยู่บ่ใบพัน
เป็นใช้อยู่ดอกคอยนะ
มันเหี่ยได้ยาย
บ่เห็นมันจะน้อยก็กับเมียน ที่จะแล้วแม่นี่ เจ็บคอลงมาชั้นหลังพี่เจ็บโอ้โหลงมาชั้นหลังพี่ก็เจ็บช่วงกระโปงนี่ ยังย่างอยู่ยี่ยี่อ่ะ เจ็บหัวเข่านี่ เป็นคู่ทาง เจ็บคู่ทาง นอนกลางคืนก็ได้แต่ครั้งเดียวนี่ทางนี้นอนไม่ได้เจ็บ คือคือปีปอบนี่เล่นขึ้นเล่นลงเจ็บอ่ะ มันมันตีนี่ก็คือมันตันคอพี่
อ๋อ
แค่น่ะ ยังมาค่อยไปหาที่ไปหาเบิ่งดอกไม้อัน ค่อยไปหาเบิ่งดอกไม้ได้กันเนี่ย มันเป็น
เบิ่งดอกไม้ก็คือไปหาเบิ่งอ่าหมอหมอเดาหมอดูเนาะพี่น้อง
อ้าวมัว เบิ่ง ดอกไม้กับมัวเป้ามาดูแหละ ขโมยได้จ้ะขโมย ขโมยเบิ่งอันเบิ่งนี่นะ
เบิ่งคิ้วอยู่บ่แม่เฒ่า
มันคิ้วคิ้วบ่คิ้วบ่คิ้ว
เจ้านอนกลางคืนแล้วเจ็บข้างเดียว
นั่นข้างเดียว ทั้งเธอตีลงใจพี่ ตีลงใจ มันจะเน้นขึ้นล่ะ
เจ้าคิดว่าเป็นหยังซะยาย
ค่อยขึ้นนี่ เป็นพยาธิในกระตูคนนี้ ว่าแม่นแนวอื่น แนวพยาธิ
เพิ่นน่ะบ่มีคนพาไปหาหมอ มีแต่หมอเข้ามาในบ้านน่ะนะพี่น้องแบบหมอหมอหมอพื้นบ้านเนาะ
แม่ แม่แหละ
เข้ามาแล้วก็มาซักยาให้
แม่แหละ
แต่ว่าเรื่องไปกวดหมอใหญ่ๆพวกหมอใหญ่ๆยังบ่ทันไป
ยังไม่ไปลูก
แต่คือว่าแหละพี่น้องขาดยานพาหนะเนาะ
อืม
ถ้าว่าบ่าวพรเนาะ
อืม
บ่าวพรมียานพาหนะที่สะดวกสบาย
เจ้า
ก็สิพาเพิ่นไปอยู่พี่น้อง
อืม
พาเพิ่นไปกวดร่างกาย กวดที่โรงหมอใหญ่ๆเนาะ
อืม
โรงพยาบาลโรงพยาบาลใหญ่ๆ
อืม
สิรู้ว่ายายเพิ่นเป็นหยังเนาะ อันนี้มีแต่หมอเข้ามาในบ้านแล้วก็ซักยา บ่ได้กวดบ่ได้หยังมีแต่ว่าอ่า ถามอาการว่าเป็นจั่งใดเจ็บหั้นเจ็บนี่ก็ เอายาให้กินฉีดยาเข้าไปไปซี้นะเนาะ
แม่แหละเจ็บลูกเอ้ยนอนกลางคืนบ่ได้หายใจก็แน่น เธอก็คือให้นี่ จะอื่น หายใจ เธอนี่คือให้นี่ โอ้เจ็บอะไรกัดอะไรกินได้ลูกเว้า นะ ลูกไปถามอีก ก็ว่าอยู่อุ๊บ ลูกเอ้ยอุ๊บแล้วก็ อุ๊บมีผู้เบิ่งผู้แยงอุ๊บมีผู้ถกผู้ถาม เป็นไรแม่ นั่นนั่นนี่บ่ กาจุด อืมหลานชาวแม่แล้ว ย่างก้มไปบ่ก้มแล้วเจ็บนี่เจ็บตรงกระโพก เอาก้มลงก้มลงเนาะ เอาก็เจ็บได้จ้ะ ค่อยไป เห็นไปไหวไปหูชนไปละ ทั้งเธอก็เชเช เห็นได้ไม้กันท่านจับไม้จับไม้พอท่านก็ล้ม ก็อ่ะ
อ๋อ
มันเป็นนั่นเนาะ บ้านมืดไอ้ลูกเอ้ย
แก้ได้บ่
ลูกลูกเบิ่งนู่นนี่ น้ำนี่
เปียกเบิดเนาะพี่น้อง
เป้มืดนั่นผ้าแพร นี่น้ำตุ้งนี่นี่โถแล้วเท่านึง
น้ำเบาไว้เนาะ
นี่ นี่ จะว่าได้ฉันเว้าก็ว่าเอาบ่ เอ้ยน้องตัวก็บ่มี
บ่มีเลยบ่ยาย
บ่มีนะบ้านนี้เขาก็ผู้เดียว น้องชายก็ตายนี่อ้ายก็ตายค่ะ มาอยู่นี่ ป้าเอ้ยแม่ก็ตายค่ะพ่อก็ตาย เขาอยู่ไผนำไผ เขาจะอิงนำไผ
เอาละแม่เฒ่าข่อยขอตัวเมื่อก่อนเด้อ
เจ้า
เดี๋ยวมื้อหน้านะ ข่อยสิหาคนมาเข้าประตูให้เนาะ
สาธุ
อืม รอรอไปก่อนเนาะแม่เฒ่า
เจ้า
เอาละไปก่อนเด้อ
สบายดีลูก
เอาละสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ขอตัวไปก่อนเด้อเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ จังใดจังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้คือเก่าโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็ที่สำคัญบ่กดความโฆษณาเนาะพี่น้องเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องบ่าวพรเล็กๆน้อยๆเนาะก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องได้ เล็กน้อยพอให้บ่าวพรได้เติมน้ำมันไปหาช่วยเหลือคนต่อๆไปเนาะ เอาละไปแล้วสบายดีและสวัสดี